บ้านพักตากอากาศสไตล์ cozy minimal พร้อมสวนผลไม้จังหวัดนครนายก พิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ปรับลดราคาลงมาเหลือ เจ็ดล้านสองแสน บาท ปรับลงจากเดิมอีก เจ็ดแสน บาท ราคานี้ยังสามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีกค่ะ ภายในพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้าง สาม หลัง มีบ้านหลัก เรือนรับรอง ห้องเก็บของ โรงจอดรถค่ะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างติดถนน ยี่สิบแปด เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงมา แปดสิบ เมตร ด้านหลังกว้าง สามสิบ เมตร โดยประมาณ ต้นไม้ผลไม้เกือบร้อยต้น แปลงที่ดินขนานไปกับวิวภูเขาสวยงามเลยทีเดียวค่ะ บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนตัวบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจาก ซี เจ ศรีนาวา ร้านค้าตลาดนัดชุมชนเพียง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรค่ะ ของกินหาง่าย เข้ามาจากถนนเส้นหลักศรีนาวาเขื่อนขุนด่าน ปั๊มปตท.ศรีนาวา สองถึงสาม กิโลเมตร และเข้าเมืองนครนายกเพียง หก กิโลเมตรค่ะ เราไปชมพื้นที่ภายในบ้านกันต่อเลยค่ะ บ้านหลังเล็ก พื้นที่ใช้สอยบ้าน สี่สิบ ตารางเมตร มีขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ บ้านสวยสภาพดี มีการปรับปรุงรีโนเวทเมื่อหนึ่งปีที่แล้วค่ะ เรียกว่าพร้อมเข้าอยู่เลย ที่เจ้าของต้องการขายเพราะว่าทำงานอยู่ต่างประเทศค่ะ ตั้งใจไว้จะเอามาพักผ่อนตอนกลับเมืองไทยค่ะ แต่เนื่องจากหน้าที่การงานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กลับเมืองไทยบ่อย จึงอยากส่งต่อค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ราคายกแปลง เจ็ดล้านสองแสนบาท ก็ราคานี้ก็มาคุยกับเจ้าของได้นะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ห้องนี้เป็นเรือนรับรองค่ะ พักได้ก็ประมาณ สองสาม คนนะคะ เวลามีแขกมาบ้านก็สามารถพักห้องนี้ได้ค่ะ บ้านสะอาดสะอ้าน เจ้าของใส่ใจดูแลทุกรายละเอียดเลยนะคะ บ้านสะอาดมากค่ะ ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง เครื่องทำน้ำอุ่นติดไว้แล้วนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศมีครบ ด้านหลังเป็นห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันค่ะ สุขภัณฑ์วัสดุใช้เกรด เอ อย่างดีค่ะ ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน บรรยากาศภายในห้องครัวค่ะ ทาสีพาสเทลสีเขียวค่ะ มีประตูออกไปด้านหลังนะคะ เวลาซื้อกับข้าวหรือว่าซื้อของมาทำก็เดินเข้าข้างๆได้เลย ไม่ต้องผ่านห้องนอนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเรือนรับรองค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ติดกับห้องครัวยังมีไม้โบราณอยู่หนึ่งต้นนะคะ เป็นต้นจันทร์ค่ะ เป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ เวลาออกลูกมาก็จะหอมอ่อนๆ วัสดุใช้วัสดุอย่างดีเลยนะคะ วัสดุสร้างบ้านค่ะ เจ้าของใส่ใจมากๆเลยค่ะ ครัวนี่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเรือนหลักกันต่อเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ บริเวณรอบบ้านค่ะ ปูสนามหญ้า เทหินคลุกอัดบดแน่นค่ะ เดินได้รอบบ้านเลยนะคะ แถมเทคอนกรีตรอบบ้านด้วยค่ะ บ้านหลังหลักค่ะ สไตล์ cozy minimal เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้น มี terrace ยื่นออกมาหน้าบ้านค่ะ ฟังก์ชันการใช้สอย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกค่ะ มุมนี้ไว้นั่งชมสวน นั่งจิบกาแฟยามเช้า ได้วิวเขาใหญ่ วิวเขาใหญ่ได้วิวเขาเต็มตาเลยค่ะ แล้วก็ยังมีทุ่งนาเขียวๆสบายตา นี่นะคะ วิวเขาใหญ่ค่ะ ในรูปอาจจะมองไม่ชัดนะคะ แต่ถ้านั่งอยู่ในบ้านได้วิวภูเขาชัดๆเลยค่ะ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ราคาขาย เจ็ดล้านสองแสนบาทค่ะ มีแนวรั้วเป็นต้นโมกค่ะ สูงเกือบสองเมตรนะคะ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้ติดเครื่องปรับอากาศไปสองตัวเลยทีเดียวค่ะ สไตล์ cozy minimal นะคะ สองห้องนอน ตรงนี้เป็น master ค่ะ master bedroom บ้านสวยตรงปกนะคะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ หิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ผ้าม่านก็ติดไว้อย่างหนาเลยค่ะ กันความร้อนกันฝุ่นค่ะ ด้านหลังนี้เป็นต้นมะยงชิดนะคะ ผลไม้ต้นไม้เต็มพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ มีทั้งมะม่วงมะยงชิด มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศบ้านสวนโซนเมืองนครนายกนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว แปลงนี้นะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบแปด ตารางวา เจ็ดล้านสองแสนบาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง นัดชมขอให้นัดล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเล็กกันต่อเลยนะคะ มีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก นี่ก็เป็นห้องเล็กค่ะ หลังนี้เหมาะทำบ้านพักตากอากาศมากๆค่ะ บรรยากาศส่วนตัววิวภูเขา วิวภูเขาทุ่งนา บรรยากาศเงียบสงบแต่ไม่เปลี่ยวค่ะ และก็ยังใกล้กับร้านค้าร้านอาหารต่างๆ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองไปชมห้องครัวกันต่อเลยค่ะ ห้องครัวก็มีฮูดดูดควันนะคะ เคาน์เตอร์ก็ built-in ส่วนเตาอบนะคะ มีเตาอบที่วางเตาอบเนี่ยก็ก่อขึ้นมาค่ะ built-in ไว้เช่นกันค่ะตามที่แจ้งไว้เบื้องต้นค่ะ เจ้าของอยู่ต่างประเทศ สร้างเอาไว้เพื่อจะมาพักผ่อนเวลากลับเมืองไทยค่ะ แต่เนื่องจากหน้าที่การงานค่ะ ไม่ค่อยได้กลับค่ะ จึงอยากส่งต่อบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งเจ้าของรักมากๆเลยนะคะ สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบแปด ตารางวา เจ็ดล้านสองแสนบาทค่ะ มาดูห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ตกแต่งได้อย่างมีสไตล์ค่ะ คุมโทนด้วยสีขาว สีพาสเทล ไฟก็ตกแต่งด้วยสี warm white ทำให้บ้านดูอบอุ่นมากขึ้นค่ะ วัสดุสุขภัณฑ์ใช้คุณภาพเกรด เอ ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเตาอบนะคะ บิวอินขึ้นมาค่ะ เตาอบขนม นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ บ้านสะอาดทุกจุดเลยนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะ เจ้าของบ้านใส่ใจมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโรงจอดรถกับห้องเก็บของกันอีกนิดนึงนะคะ ด้านหลังนี้ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดเลยนะคะ มีพืชผักสวนครัว ต้นไม้ใหญ่ๆที่เห็นนี่ก็เป็นต้นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดนี่ออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะ เทคอนกรีตไว้โดยรอบบ้านเลยค่ะ เดินสะดวกสบายมากๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ ดัดแปลงเป็นห้องแม่บ้านได้นะคะ มีห้องน้ำด้านหลังด้วยค่ะ แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนนี่นะคะ วิวเขาใหญ่ค่ะ ไปชมบรรยากาศภายในสวนกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นมะนาวต้นนี้นะคะ ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่มากๆค่ะ ดินดีอากาศดีน้ำดี บริเวณนี้น้ำไม่เคยท่วมนะคะ ที่ดินสูงเสมอถนน สูงกว่าข้างเคียงค่ะ ด้านข้างก็เป็นทุ่งนา เวลาถึงฤดูทำนานะคะ เวลาข้าวออกรวงก็จะได้บรรยากาศวิวภูเขาทุ่งนาสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถมมาเกือบ สิบห้า ปีนะคะ ถมมาแล้ว สิบห้า ปีค่ะ ดินแน่นมากๆ ต้นไม้ในพื้นที่นะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นต้นมะม่วงนะคะ มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ รั้วก็เป็นรั้วแนวรั้วเป็นต้นโมกค่ะ สูงเกือบ สอง เมตร ไปชนด้านหลังเลย มีมะพร้าวกะทิ มะพร้าวน้ำหอม มะยงชิด มะม่วง ด้านหลังก็จะเป็นต้นส้มโอมะนาว พืชผักสวนครัวมีแทบครบทุกอย่างเลยค่ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย น้ำที่ใช้รดน้ำต้นไม้ใช้ทำเกษตรภายในแปลงเนี่ย ต่อมาจาก ท่อของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วก็ยังมีบ่อบาดาลในพื้นที่อีกหนึ่งบ่อ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำทำเกษตรเลยค่ะ มีทั้งปีแน่นอนค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ที่จังหวัดนครนายก อากาศดีดินดีน้ำดีตามที่แจ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในสวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ชมบรรยากาศภายในสวนกันต่อเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ